เอาละก็สวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามารับชมด้วย วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กับ Data Pack Furniture กันอีกครั้ง ในครั้งนี้ก็จะมีการอัปเดตครั้งใหม่ก็คือจะเปลี่ยนแปลง สำหรับตัวของเครื่องซักผ้า ก็จะเปลี่ยน UI ใหม่ เตาอบก็เหมือนกัน แล้วก็ตู้เย็นด้วย แล้วก็จะเปลี่ยนสูตรการคราฟของโต๊ะใหม่ด้วย มาดูกันเลย ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วย และดูกันเลย การที่เราจะคราฟโต๊ะคราฟอย่างแรกก็ต้องมี ลังกับโต๊ะเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ไม่ต้องวางอะไรแล้ว เราก็แค่วางลังลงไปแบบนี้โยนโต๊ะลงไป เราจะได้โต๊ะกลับคืนมาเหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนเป็นโต๊ะคราฟแบบที่เป็นของ datapack เลย แบบนี้ สังเกตจะมีค้อนบนโต๊ะแบบนี้คือของ datapack และลังที่เอาไปใช้ก็จะได้กลับมาเหมือนเดิม ไม่เสียอะไรเลยตอนนี้ หลังจากนั้นเราก็จะ ปรับ ระบบการคราฟใหม่ ซึ่งทำให้มัน สะดวกยิ่งขึ้น โดยการ สามารถวางลงไปได้เลย ไม่จำกัดจำนวน แล้วเมื่อเราคลิกออกมามันก็จะลดไป เหมือนของตัวเกมปกติ คลิกได้เรื่อยๆเลยจนกว่าจะหมดประมาณนี้ โอเค ส่วนสูตรคราฟเราก็มาดูเลย ในส่วนของ ที่นั่งจะมี เก้าอี้บาร์ มีเก้าอี้โซฟา แล้วก็ม้านั่ง ในส่วนของม้านั่งนี่จะเป็น2บล็อกแบบนี้ ก็นั่งได้ทั้งสองด้านเลย แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของโซฟาอัปเดตให้มันสามารถติดกันได้ละ แบบนี้ก็จะไม่มีรอยต่อแล้วติดกันได้ เรื่อยๆเลย แบบนี้ แล้วก็จะเป็น บล็อกโอ๊กล็อกนี่ก็จะเป็นที่นั่งของกันแต่เป็นขอนไม้ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีโต๊ะเหมือนเดิม ที่ว่าใหม่ก็จะเป็น โต๊ะมีลิ้นชักแบบนี้ นี่จะเป็นบล็อกปกติส่วนนี้ก็เป็น ที่เก็บของ แล้วก็เพิ่มเตียง เตียงก็เพิ่มเข้ามา นอนได้แบบนี้แต่ตอนคืนทีก่อน แล้วก็จะมีแบบนี้เหมือนเดิมแล้วก็จะปรับ UI ของตัว ตู้เย็นใหม่ ให้มันสวยมากขึ้น แล้วก็ นี่ก็เหมือนเดิมมีเตาแก๊ส ลิ้นชักของห้องครัวแล้วก็ โคมไฟกับแล็ปท็อปโน้ตบุ๊ก ไมโครเวฟ เตาอบ จานแล้วก็เครื่องปริ้น นี่ก็เป็นซิงค์น้ำอันนี้ก็เป็นก๊อกน้ำแก้ชื่อใหม่ละ นี่ก็เป็นที่อบขนมปังแล้วก็ โถส้วม อันนี้จะเป็น ถังขยะกับเครื่องซักผ้าแล้วก็ไอเทมก็จะเป็น มีดกับ แท่งผงซักฟอก ซึ่งมาใช้กับเครื่องซักผ้าที่เราทำมาใหม่ ก็มาเริ่มกันในส่วนของ วิธีการใช้งานเฟอร์นิเจอร์ก่อน อันแรกเลยก็เป็น ถังขยะก็จะทิ้งออกไปเลยแบบนี้ทิ้งไปเลย ก็หายไปเลย ต่อไปก็เป็นตู้เย็นก็ จะใช้ เนื้อเน่า ถังน้ำลาวาประมาณนี้แล้วก็ ไหนเอ่ยแมกมาครีม หาแป๊บหนึ่ง โอเคจะ ไปทับถังลาวา มัน เราก็แค่เอาใส่เข้าไปเลยเมื่อก่อนจะใส่แค่ทีละหนึ่งนี่ก็ใส่ไปเรื่อยๆเลย มันก็ทำงานมันเอง ก็เพิ่มมาเรื่อยๆทีละหนึ่ง นี่ โอเคประมาณนี้ ส่วนน้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง ประมาณนี้แล้วก็น้ำแข็งเนี่ย เราก็จะกลายเป็น น้ำแข็งที่เป็นก้อนแบบนี้อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของแมกมาครีมก็จะกลายเป็นสลาม ประมาณนี้ก็ใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้มันก็จะ ทำงานอัตโนมัติเลย คราวนี้เป็นลาวาก็กลายเป็น obsidian ประมาณนี้ โอเค ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าตัวนี้ ซึ่ง เราไม่ทำงานไม่ได้ทีตอนนี้ เราต้องใช้ ตัวนี้ แท่งผงซักฟอก ใช้1แท่งต่อน้ำ1ถังก็ใส่เข้าไปเลย โอเคมันจะขึ้นอย่างนี้ก่อน ให้เราทำการหาพวก อุปกรณ์หรือว่าอะไรที่เราแบบใช้แล้วงานแล้วมันพังหรือว่า enchant แล้วมันใกล้จะพังแล้ว โอเคเดี๋ยวเราลอง เอาไปขุดก่อน ขุดก่อนเลย โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปในเครื่องเลย นี่มันค่าของมันก็เลยน้อยมันน้อยมันก็เลยซ่อมไว แบบ enchant ก็ได้ enchant ก็แค่ enchant ก่อน สักอันหนึ่งอะ โอเคนี่ enchant แล้วแล้วก็ ขุดใหม่ ประมาณนี้ ยังไม่เล็กนะ ประมาณนี้อ่ะ ใส่เข้าไปในเครื่องเหมือนเดิม มันก็จะซ่อมได้ปกติ สามารถใส่เข้าไปทั้งหมด9อันพร้อมกันได้เลยก็ซ่อมทั้งหมดเลยแต่ว่า อย่าลืมดูน้ำยาด้วยว่ามีพอไหม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ตู้อบ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวมันก็จะเผามันเอง เมื่อก่อนเราจะเป็นใส่ทีละ9อันมันต้องบังคับใส่9อันแต่ตอนนี้ก็อัปเดตให้มัน ใส่เท่าไหร่ก็ได้ละ แบบนี้ก็ได้ใส่เป็น อะไรก็ได้แบบนี้แล้วก็ นี้ก็ได้นี่ มันก็จะเผามันเองเผาจนหมดของมันเลย ซึ่งจะไวกว่าปกติไวกว่าไอ ของเก่า โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นในส่วนของ เครื่องปิ้งขนมปังก็เหมือนเดิมก็ ต้องมีขนมปังแล้วก็ มีดใช้กับเขียงนี้ สับเข้าไปคลิกขวาเป็นการสับ ก็โยนลงไปในเครื่อง ประมาณนี้ ไมโครเวฟก็จะเหมือนกับเตาอบแต่ว่า ไวกว่าแต่ใส่ได้แค่ทีละชิ้นละชิ้น กระทะก็เหมือนกันจะช้ากว่าเตาอบหน่อย ซิงค์น้ำนี่ก็ จะต้องใส่น้ำด้านล่างแบบนี้หนึ่งทำงาน ตักน้ำปุ๊บก็จะถ้าไม่มีน้ำด้านล่างก็จะหายไปเลยถ้ามีน้ำก็ ตักได้เรื่อยๆ ประมาณนี้ อันนี้ก็ให้แสงสว่าง ส่วนโถส้วมก็นั่งก็จะติดสถานะ หิว ทำให้หิวไวขึ้น แล้วก็แล็ปท็อป ในตัวก่อนจะใช้งานไม่ได้แต่รอบนี้เราจะใช้งานได้แล้ว สามารถซื้อขายได้ ก็จะมีซื้อเจ้าแท่งนี้ด้วยเอาไว้สำหรับใช้ซ่อมไอเทม แล้วก็จะซื้อไข่ได้ประมาณนี้ เหมือนจะลืมอันอย่างหนึ่งน่าจะเป็น เจ้านี่ กระจกแล้วก็ redstone ใช่ไหม โอเคนี่ เครื่องปั่นน้ำ เดี๋ยวมาแทน เดี๋ยวอะไรโอเค เครื่องปั่นน้ำนี่ก็จะใส่ น้ำเข้าไปได้ พวกผลไม้เข้าไปก็จะกลายเป็น น้ำปั่นแล้วก็ใส่แก้วเข้าไปแบบนี้โยนเข้าไป ประมาณนี้ ส่วนพวกสูตรอะไรต่างๆเราก็จะ ไปดูในคลิปเก่าเอา สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วเพราะว่าเป็นการอัปเดต พวกเตียง พวก โซฟาที่เชื่อมได้แล้วก็ ไม้ก็พวกนี้ แล้วก็ UI ใหม่ๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกัน datapack หน้า